ษาเก่งก็คือดีดีมากๆเลย แต่ถามว่าเป็นทั้งหมดของสายงานนี้ไหมก็ไม่บางทีเขาก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบ้างในบางครั้งซึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับนักเรียนไทยที่มาแชร์ประสบการณ์ทำงานจริงสาย Personal Carer นะคะในออสเตรเลีย ซึ่งเริ่มต้นจากการฝึกงานตามหลักสูตรของโรงเรียนสู่การทำงานจริงในสายนี้สำหรับใครที่สนใจเรียน Individual Support หรือว่า Community Service ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญเลศรีแก้วค่ะ ชื่อเล่นแพมมี่ค่ะ จบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้เรียน Community Service ที่ KCA Education ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเรียน Certificate 3 in Individual Support แล้วก็ Diploma of Community Service ในออสเตรเลียคะ
ที่เลือกอันนี้นะคะ จริงๆแล้วมีbackground เกี่ยวกับ volunteer แล้วก็พวกช่วยเหลือ support อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่ถ้าย้อนกลับไปที่มหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีประสบการณ์การไปค่ายบ่อยๆ การช่วยเหลือสังคมบ่อยๆ แล้วก็เราคิดว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยความต้องการ personal care เนี่ยเยอะ แล้วก็หางานได้ง่าย แล้วก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรามีประสบการณ์background มาก็เราก็เลยเลือกตรงนี้
ก็คือไม่ได้เรียนจบจากที่ไทยมาโดยตรงแหละมันเป็นประสบการณ์ที่เราเคยทำระหว่างที่เรียนเป็น
ไม่ได้โดยตรงค่ะ
volunteer แล้วก็ใจรักด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ใจรักมีpassion ที่จะชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่ KCA ทำไมต้องเป็นสถาบันนี้
ตั้งแต่แรกเลยก็คือได้คุยกับพี่ๆ Stellar ว่าสถาบันไหนดี เรา search หาหลายที่มากๆ แล้วก็เรามาเจอที่ KCA พบว่าเป็นสถาบันที่สายอาชีพเนี่ยของ Aged Care Community Service เนี่ยเด่นในออสเตรเลีย ก็เลยคิดว่าKCA ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะตรงนี้ก็ตัดสินใจกับพี่ๆ Stellar ว่าเราเลือกตรงนี้นะ
ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ Melrose Village เนอะฝึกงานที่นี่ด้วย
ค่ะ
เล่าไปถึงตอนที่เราได้มีโอกาสเข้ามาฝึกงานที่ Melrose Village นะคะว่าเข้ามาฝึกงานที่นี่ได้ยังไง
อันดับแรกเลยก็คือจะมีช่วงที่ใกล้จบอย่างเงี้ยก็จะมีการฝึกงานตามปกติเนาะก็คือทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะหาให้ แต่ถ้าเราสามารถหาเองได้ แล้วก็สามารถที่จะหาเองได้แต่ว่าณตอนนั้นก็คือทางโรงเรียนเสนอ Melrose Village ให้เราว่าคุณสนใจนะตรงนี้ไหม ฉันจะส่งคุณไปนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตอบรับข้อตกลงนี้ก็เลยคิดว่าจะเป็นโอกาสดีๆ ของเราก็เลยได้มีโอกาสไปเพราะ KCA Education ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ย้อนไปถึงวันแรกนิดนึงที่เราฝึกงานเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่า
วันฝึกงานวันแรกก็คือตื่นเต้นมากๆแบบมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสาย Aged Care หรือสาย Health Care อะไรเลย แต่ว่าเราคิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ดีๆของเราที่เราจะได้ฝึกตัวเอง ตอนที่ไปวันแรกเลยก็คือแบบกลัวมากตื่นเต้นมาก แล้วก็กลัวทำผิดทุกอย่างก็คือใหม่ใหม่สำหรับเรามากๆ แต่ว่าเรามีโอกาสที่ได้เรียนมาแล้ว มันจะ ไม่ได้ต่างจากการที่เราเรียนมากอะไรมากมาย แต่แค่เรายังไม่เคยปฏิบัติจริงแค่นั้นเอง แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
ก็คือไอตอนที่เราเรียนอยู่ที่ KCA เนี่ย กับวันแรกของการฝึกงานอะมันก็คือความตื่นเต้นแหละที่มีแน่นอนแต่ว่ามันเหมือนกับที่เราเรียนมาเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ เหมือนค่ะเหมือนค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเยอะมากๆ เพราะว่าเรามี case study ที่เราต้องแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ที่ teacher ให้ case study มาว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้คุณจะทำยังไง ซึ่งเราแบบเจอของจริงแล้วเอ้ยเราจะทำยังไง เราก็เรียนรู้จากพี่ๆที่เขาทำงานนั่นแหละ เพราะว่าเราฝึกงานวันแรกเราก็เจอว่าอ๋อเราเรียนอันนี้มาอ๋อเขาทำแบบนี้
ก็คือไม่ต้องกลัวเนาะ
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
แล้วตอนที่เราฝึกงานอะค่ะ เราเข้าไปทำอะไรบ้าง
ตอนฝึกงานอะเหมือนทำงานจริงเลย แค่เราไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง แต่เรา ตามติดตามคนที่สอนเราอีกทีนึงค่ะ เพราะว่า เขาไม่ได้มีนโยบายให้เราได้ไปช่วยเหลือ resident มาก ๆ แต่ให้เราได้เรียนรู้ได้ดูว่าคุณควรทำแบบนี้ คุณควรทำแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ได้มีการตัดสินใจเองว่าฉันต้องทำแบบนี้ช่วยเหลือแบบนี้ แต่เราแค่รู้ว่า routine เป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องทำแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือช่วง 120 ชั่วโมงของการฝึกงานเรา follow หมดเลย
ใช่ค่ะ follow หมดเลย แต่ว่าในทุกๆวันก็คือจะเปลี่ยนวอร์ด
อ่า
ใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่ที่เดิมประจำเพราะว่าที่นั่นก็จะมีหลายวอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ได้ไปทุกวอร์ดเลย ดีมากๆ
แล้วตอนที่เราฝึกงานนะคะทีมงานว่า supervisor อย่างเงี้ยเขาให้ความช่วยเหลือหรือ support อะไรเราบ้างไหมหรือปล่อยเลย
จริงๆ ในช่วงแรก ๆ ก็คือให้คนที่เป็นคนทำงานนะคะได้เป็นคนรับผิดชอบในตัวเรา พาเราเรียนรู้อะไรทุก ๆ อย่างต่างๆ นานา แล้วก็ ตอนฝึกงานเนี่ย support เราหลายอย่างค่ะ เช่นแบบถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไร ไม่เข้าใจตรงไหน เราสามารถที่จะถามได้ทันท่วงทีเลย เราไม่ต้องรอว่าจะไปถามหลังฝึกงานหลังจบงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่รู้อะไรอยากเรียนรู้อะไร คือเราสามารถถามแล้วเขาก็จะตอบเราได้นะตอนนั้นเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราด้วย เราไม่เคยเจอตรงนี้มาก่อนเราสามารถถาม โดยสิ่งหนึ่งที่หนูชอบคือเขาไม่รำคาญเลย ก็ได้เรียนรู้ในณตรงนั้นแบบบ่อยๆ แล้ว supervisor ก็คือใจดีมากๆ แบบทุกคนแบบ support เด็กฝึกงานมากๆ เพราะว่าเราเหมือนแบบน้องน้องเล็กอะไรเงี้ยทุกคนก็จะ
เด็กน้อยในที่ทำงาน
เด็กน้อยในที่ทำงาน ทุกคนก็จะแบบ support เรา
ก็ถือว่าเป็นที่ที่ทำงานที่ supportive มาก ๆ เลยเนาะ
ดีค่ะ ถือว่าดีดีเลยทีเดียว
พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทาง Melrose Village อะค่ะ เขาเสนอรับเราเข้าทำงานเป็นประจำแบบเนี้ยได้ยังไง ตอนนี้เราทำเป็น part time permanent เนอะ
เป็น permanent ค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้องแพมมี่ได้เงินแล้วเนอะหลังจากฝึกงานนะคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้หลังจากฝึกงาน
มันขั้นตอนมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ถามว่ามาถึงจุดนี้ได้ไงก็คือหลังก่อนที่ใกล้จะฝึกงานจบเนาะก็จริง ๆ มีแผนอยากหาที่ทำงานแบบจริงจังค่ะ ที่ไม่ใช่ฝึกงานและอยากมีงานจริงจังแต่เราอะไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนเลย ไม่มีbackground อะไรเกี่ยวกับการทำงานสายนี้มาก่อนเลย เพราะว่าประสบการณ์ในออสเตรเลียแล้วคุณจะไปทำงานเนี่ย เป็นอะไรที่ ที่สำคัญมากๆ เขาต้องการคนที่มีประสบการณ์ อยากจะไปพูดคุยว่าจะมีโอกาสเข้าทำงานตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ manager ก็เสนอก่อนยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำเลย เขาก็เสนอว่าเหมือนแบบคุณมี plan ต่อไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เห็นการทำงานของคุณนะ มีความตั้งใจ มีความอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้โอกาสตรงนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรับคุณเข้าทำงานหลังจากที่ฝึกงานจบนะอะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบความโชคดีแล้วก็โอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ
ฉะนั้นช่วงฝึกงานมันก็เหมือนเป็นเวทีเล็กๆ ให้เราได้แสดงความสามารถ
ใช่ค่ะได้แสดงใช่ได้โชว์อะไรอย่างงี้ใช่
อันนี้คือเราไม่ได้ไปขอเขาก่อนด้วยเนาะคือเขาเห็นจากเราเลย
ไม่ได้ขอก่อนเลยจริงๆอ่ะตั้งใจจะไปขอแต่บังเอิญเขาเข้ามาหาก่อนอันนั้นคือแบบดีใจมาก
เราเก่งเราเก่งด้วยนะคะ
ๆขอบคุณค่ะ
<laughs> ช่วยเล่าความแตกต่างความเหมือนระหว่างช่วงฝึกงานกับช่วงที่เราทำงานเต็มตัวหน่อย
ความแตกต่างเหรอคะ ตอนที่เราฝึกงานเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจอะไรเองเลย ไม่มีเลย เพราะว่าเราไม่อนุญาตให้ทำการตัดสินใจอยู่แล้ว ไม่มีโอกาสได้แตะเนื้อต้องตัว resident หรือได้อะไรอย่างนี้เลยค่ะไม่มีเลย แต่พอเรามาทำงานจริงเนี่ย การตัดสินใจทุกอย่าง การรับผิดชอบทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราแล้ว เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำและ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรที่เราต้องแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำด้วยตัวเองหรือถ้ามีการผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องเป็นคนรับ อันนั้นคือข้อแบบแตกต่างมาก ๆ ตอนที่เป็น student student ก็คือปล่อยจอยมาก ๆ แค่เรียนรู้ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นประสบการณ์จริงและทำงานจริงและแล้วก็รับผิดชอบจริงและทำจริงและเจอจริงและอะไร
ความรับผิดชอบเป็นของเราแล้วตอนนี้
สุดๆเลยค่ะใช่ก็อันนั้นคือความแตกต่างมาก
ในฐานะนักเรียนต่างชาติเนอะอะไรเป็นความท้าทายอันดับหนึ่งเลยของเราที่เราเข้ามาทำงานสายนี้
ความท้าทายของหนูเลยคือ อันดับแรกคือภาษาก่อนปัจจัยหลักสำคัญทุกอย่าง เพราะหนึ่ง resident ของเราไม่เพียงแค่เป็น Aussie มี background เยอะมากๆ พูด Arabic พูดจากอินเดียฟิจีอะไรคือเยอะมากๆค่ะ นั่นคือความท้าทายอย่างแรก คือเขาพูดภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าแค่จะมีสำเนียงที่แตกต่าง มันก็ทำให้เราที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น แต่ว่าถามว่าเป็นอุปสรรคมากๆไหมก็ไม่แค่มันเป็นแค่ความท้าทายหนึ่งแล้วก็อีกความท้าทายหนึ่งคือ เราทำงานกับคนที่มี mental health problem ด้วยคือบางคนเขาก็เป็นอัลไซเมอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้รู้ว่า 5 นาทีที่แล้วทำอะไรยังไง บางทีเขาก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบ้างในบางครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของผู้ป่วยหรือผู้ที่มีความบกพร่องอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเราเรียนมาแล้วเราจะเข้าใจว่าอันนี้คือเรื่องปกติของเขา ความท้าทายก็คือความอดทน เราต้องมีความอดทนเพราะเราเจอสิ่งนี้ในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันแม้กระทั่งปัจจุบันที่ทำงานเองก็ยังท้าทายอยู่ไม่ใช่แค่ตอนแรกที่ทำงานนะคะท้าทายทุกวันเลย ซึ่งจริงๆ พอเราเจอตรงนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราต้องรับมือแบบไหนเขาเรียกว่าประสบการณ์เนาะตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ก็คือ 1 ภาษา 2 ก็คือความอดทนกับผู้สูงอายุ เพราะว่าบางทีเขาก็แบบโมโหหงุดหงิดอันนี้คือเป็นเรื่องปกติมากๆ ใช่ค่ะ
งั้นความท้าทายหลักๆ ของนักเรียนต่างชาติอันแรกคือภาษา
ภาษา
อันที่สองคือด้วยตัวเนื้องานเนอะมัน challenging ตลอดทุกวัน
ใช่ค่ะตลอดทุกวัน
แต่ถ้าเราได้เข้าไปเรียนแล้วเขาก็จะสอนให้เราเข้าใจ
ว่าใช่ว่าเราต้องทำแบบไหน แก้ปัญหาแบบไหนอย่างเงี้ย
โอเค อะไรบ้างเป็นสิ่งที่ให้เลือกหนึ่งอย่างละกันที่เราชอบที่สุดในสายงานนี้คะ
ชอบที่สุดในสายงานนี้ก็คือการได้ทำให้คนที่เราดูแลเขามีความสุข นั่นแหละคือเป้าหมายสูงสุดของการทำงาน Aged Care ของเรานั่นเองค่ะ
โอเค
ก็คือมันก็เป็นกฎแรกก็คือทำให้เขารู้สึกปลอดภัยทำให้เขารู้สึก safe เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สถาบันผู้สูงอายุ และมันเป็นเหมือนบ้านของเขาในบั้นปลายชีวิตแล้ว สิ่งที่เขาอยากได้คือหนึ่งความเข้าใจสองความรักความอบอุ่นจากคนที่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วพอเราได้เห็นตรงนั้นเราก็เหมือนเราได้มีเขาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุดนะ ที่เราได้เห็นเขามีความสุขเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะทำงานสายนี้ได้เนี่ยใจเราต้องรักนะ
ต้องรักต้องมี passion
เรามีคำแนะนำอะไรที่อยากจะให้เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ นักเรียนต่างชาติบ้างที่อยากจะเข้ามาทำงานในสายนี้คะ
คำแรกเลยก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย passion ถ้าเกิดมี passion ว่าตัวเองอยากมาอยู่ตรงนี้อยากเรียนตรงนี้ก็คือเราทำได้อยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือยากจนเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เรามีความสุขกับอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยงานเราอ่ะมันไม่ใช่แค่การทำงานนะ แต่มันคือชีวิตเราในทุกๆวัน เรามีความสุขกับตรงนี้มันอุ้ยเราอยากตื่นไปทำงานจังเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เป็นงานและเราทำไมรู้สึกว่าอันนี้มันคือเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค แล้วภาษาล่ะ คนที่จะเข้ามาทำงานสายเนี้ยต้องแบบไปฝึกภาษามาก่อนไหม
ก็จริงๆ ถ้ามีภาษาเก่งก็คือดีดีมากๆเลย แต่ถามว่าเป็นทั้งหมดของสายงานนี้ไหมก็ไม่ ว่าเรา improve ได้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ เราพูดคุยไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันไม่เก่งภาษาฉันไม่อยากเรียนแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าคือจริง ๆ แล้วส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาเวอร์มากๆ แต่คือพอมาเจอคำศัพท์ใหม่ ๆ จริง ๆคำศัพท์ใหม่ ๆ ในAged Care Rose Village อย่างเงี้ยได้เจอสิ่งใหม่เยอะมากๆค่ะ เป็นคำศัพท์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราก็ได้เรียนรู้ เอ้ย อันนี้เราไม่ได้เคยเจอมาก่อนนี่นาอะไรเงี้ย เหมือนเราก็ได้เรียนรู้ในทุกๆวันกับ Resident ด้วย กับงานที่เราทำด้วย
คือภาษาไม่ต้อง perfect ก็มาทำได้เพราะเราได้เรียนรู้ใหม่ในทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ก็ทำได้ทำได้ ใช่ค่ะทุกวันอยู่
การฝึกงานมีส่วนสำคัญยังไงกับการทำงานจริง
การฝึกงานมีส่วนสำคัญมากๆ เพราะว่าการฝึกงานมันอาจจะกลายเป็น งานจริงของเราในอนาคตเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งก็เจอกับตัวตอนนี้เลย เพราะว่าอันนี้ก็คือออกจากงานเก่าเลย เพราะว่าเป็น main job จากที่ฝึกงานนี่แหละค่ะ ก็เลยแบบคิดว่าการฝึกงานเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญแบบมาก ๆ ส่วนตัวเพราะว่า connection เป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ แล้วพอเรามี connection จากตรงนี้แล้วอะค่ะ เราก็เข้ามาทำงานด้วยที่เราไม่ต้องมีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเราเข้ามาด้วยตัวเราเอง ความมุ่งมั่นของเราเอง ความตั้งใจของเราเองเรา มันทำให้เรา proud มากๆ
คือในเคสของน้องแพมมี่เนี่ยการฝึกงานคือเป็นส่วนสำคัญแทบจะ100%เลยนะ
แทบจะ 100%ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีใครช่วยเราเลย
ถามสุดท้ายนะคะอยากให้น้องแพมมี่ช่วยเล่าประสบการณ์ในการตั้งแต่สมัครเรียนผ่าน
ค่ะ
Stellar ทำวีซ่ากับเรา แล้วก็ระหว่างที่เราเรียนไปด้วยหน่อยว่ามีส่วนช่วยเหลือเรายังไงบ้างคะ
แต่แรกเลยเนี่ยมาเรียนภาษาเนาะทัก Stellar ไปตอบกลับเร็วมาก อันนี้คือแบบตอบกลับเร็วมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะทักไปหลายสถาบันมากๆจะเลือกคนที่พร้อมดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยพอ Stellar ทักมาแล้วก็ตอบ แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่ๆก่อนอันดับแรกพี่ Stellar เนี่ยจะ list มาเลยว่าถ้ามาแบบนี้ต้องทำอะไรบ้าง ก็จะมี1ถึง10 มาเลย แล้วบังเอิญเราอะถ้าเรามีpassion อยากมาอยู่แล้ว เราจะรู้สึกว่าถ้าเอกสารเราพร้อมอะทุกอย่างจะเร็วมากๆ พอเขา list มา1ถึง10 ปุ๊บ เรามีให้เลย1ถึง10 พอเอกสารเราพร้อมปุ๊บอะเราส่งให้พี่ Stellar เลยก็คือแบบแค่นั้นคือจบเลยการจัดเตรียมเอกสารอะคือเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าเขาต้องการอะไร คือเราไม่ต้องคิดเองไงคะว่าเราต้องเอาอะไรบ้างนะ เพราะว่าพี่เขา list มาให้หมดแล้ว
สรุปให้เลย
แค่จัดเตรียมว่าเราต้องส่งอันนี้ให้พี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแค่นั้น ก็คือ apply ไม่มีอะไรเลยจบ
พร้อมยื่นวีซ่าให้
พร้อมยื่นวีซ่า
แล้วระหว่างเรียนล่ะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าจะได้เรียน Certificate 3 ด้วย แล้วก็มาพูดคุยกับพี่ๆ Stellar ว่าเราจะไปในทางไหนได้ต่ออีก ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลยสิ่งที่เราจบมาณตอนแรก พี่เขาก็ช่วยในการเขียนประวัติต่างๆ ให้มีความสอดคล้อง
Make it happen.
Make it happen แล้วก็มันก็จนถึงมาตอนนี้ก็คือ
วีซ่า grant แล้วเนาะ
grant เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จนได้มาเรียน community
แล้วก็ได้ทำงานจริง
ณตอนนี้เราก็ได้ทำงานจริง
โอเคค่ะ
แล้วก็จะถึงขั้นหาที่ทำงานอีกที่หนึ่งแล้วว่าจะจบอีกเลย
ขอให้ได้ที่ที่อยากจะทำนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าน้องแพมมี่จริงๆมี goal ที่จะอยู่ยาวต่อเลยถูกไหม
มีค่ะมี
ที่ Stellar ของพี่ก็จะมีทีมงาน PR Pathway ให้เราสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเคยคุยมาก่อนแล้วว่าเราจะไปใน way ไหนกันบ้าง จริง ๆ คุยกันอยู่ประจำเข้าไปหาพูดคุยว่าแบบอ๋อถ้าหนูจบอันนี้หนูไปแบบนั้น คือพี่ๆก็จะมีคำแนะนำให้ตลอด
คือถ้ามีคำถามอะไร walk in เข้ามาก็ได้โทรมาได้ตลอดเนอะ
ค่ะ
คราวนี้ขอบคุณน้องแพมมี่มาก ๆ เลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ
ขอบคุณค่ะ
นักเรียนต่างชาติ สุดท้ายนี้อยากจะขอเป็นประโยคสั้นๆ ที่จะบอกกับเพื่อนๆ นักเรียนต่างชาติทุกคนเลย ไม่ว่าจะเรียนสายไหนก็แล้วแต่
ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะยาก แค่คิดว่าอยากทำก็คือประสบความสำเร็จแล้ว
โอเค จบได้สวยมากขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนหวังว่าเรื่องราวของน้องแพมมี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ หรือใครหลายคนที่อยากจะมาเรียนต่อในออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาย Individual Support แล้วก็ Community Service เพื่อนๆ น้องๆ คนไหนที่ต้องการคำแนะนำเรื่องเรียน การต่อวีซ่า การทำงานจริงในออสเตรเลีย Stellar Education ก็มี Migration Agent แล้วก็มี Lawyer ที่จะคอยช่วยแนะนำเส้นทางตั้งแต่การสมัครเรียนทำวีซ่าจนถึงจบขั้นตอน สามารถติดต่อ Stellar Education Australia ได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ